เนี่ยเขาให้ an นะเป็นลำดับนะลำดับเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือว่าเป็นลำดับอะไรเขาก็บอกว่าเป็นลำดับธรรมดาก่อนนะเราก็ให้ a 1 a 2มา แล้วก็ให้ความสัมพันธ์ของลำดับมาครับโดยที่พจน์ที่ n บวก1เนี่ยเท่ากับพจน์ที่ n บวกกับพจน์ที่ n ลบ1นะครับเมื่อ n เนี่ยเป็นสมาชิกของ 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะ1 n ไม่มีเป็นสมาชิกเป็น1นะครับแล้วถามค่าของซิกมา an ส่วน an ลบ1คูณกับ an บวก1เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะข้อนี้นะครับน้องอ่านโจทย์ดีน้องอย่าเพิ่งลองไปแทนอะไรทั้งสิ้นนะครับน้องอ่านโจทย์ดีก่อนเสร็จปั๊บเนี่ย เรามาแทน an นะครับด้วยจากสมการนี้กัน จากสมการนี้นะครับพี่ย้ายข้างฮะย้ายข้าง an ลบ1เนี่ยย้ายไปด้านขวามือเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะได้ an ครับว่า an เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ an บวก1กับ an ลบ1ยังไงนะพี่ก็ทำการย้ายเลย an นะครับเท่ากับอะไรฮะเท่ากับ an บวก1นะครับลบกับ an ลบ1นะโอเคเราได้อย่างนี้ละ พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราเอาไปแทนในโจทย์ฮะเราไปแทนในโจทย์ครับ เพื่อกำจัดตัวแปร an ทิ้งไปนะครับ เราก็จะได้ว่าอะไรพี่ขออนุญาตเขียนมาใหม่ตรงบรรทัดนี้นะอันนี้มันเล็กละ ซิกมา n เท่ากับ2นะครับถึง infinity เนี่ยเท่ากับ an an ที่เราคิดแล้วคืออะไรฮะที่เราย้ายข้างมาแล้วก็คือ a n บวก1นะครับลบกับ a n ลบ1นะแล้วก็ส่วนกับ a n ลบ1คูณกับ a n บวก1นะโอเค จากนั้นครับน้องมาพิจารณาครับขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นน้องอย่าเพิ่งไปแทน a 1 a 2 a 3อะไรทั้งสิ้นนะครับ an ลบ an บวก1ลบกับ an ลบ1เนี่ยส่วนกับ an ลบ1คูณกับ an บวก1เนี่ย มันคุ้นๆไหมฮะมันเหมือนอนุกรมเทโลสโคปิกไหมครับ เราสามารถเขียนใหม่นะได้เป็นอย่างนี้ครับ ซิกมา n เท่ากับ2ถึง infinity เนี่ย คือ1ส่วน a an ลบ1ลบกับ1ส่วน an บวก1เนี่ยครับเขาเรียกว่าอนุกรมเทโลสโคปิกอันนี้น้องต้องรู้นะครับมันเจอบ่อยมากเลย เผื่อน้องไม่เชื่อเดี๋ยวพี่จะ คูณ conjugate ให้ดูนะครับว่ามันเป็นจริง นะ an บวก1เนี่ยก็คูณขึ้นไปใช่ไหมครับคูณขึ้นไปทั้งสองฝั่งนะครับ เช่นเดียวกันอันนี้ก็คูณขึ้นไปอันนี้ก็คูณไปนะ ก็ได้เป็นอะไรครับ an บวก1ลบกับ a n ลบ1นะแล้วก็ส่วนกับ an ลบ1นะครับคูณกับ an บวก1เห็นไหมครับเนี่ยมันก็เท่ากับอันนี้เลยแสดงว่าเราสามารถเขียนจากอันนี้แปลงมาเป็นอันนี้ได้ครับพี่ขอลบตรงสีชมพูนะ ปึ๊บ โอเคมาต่อนะครับa 1ส่วน an ลบ1เนี่ยลบกับ1ส่วน an บวก1เนี่ยมันคืออะไร อันขั้นตอนนี้แหละครับน้องลองแทนเลยฮะ n เนี่ยมันมีค่าตั้งแต่2ขึ้นไปใช่ไหมครับแสดงว่าเราสามารถเขียนได้เป็นอะไรฮะn อันนี้ n เป็น2นะ n เท่ากับ2นะครับในวงเล็บ เราตัดซิกมาออกนะเราก็แทนเลขเข้าไปเลย1ส่วนนะ a n ลบ1คืออะไรฮะ n คือ2ก็คือ a 1ใช่ไหมครับลบกับ1ส่วน n คือ2นะ2บวก1ได้3นะครับ1ส่วน a 3นะแล้วก็วงเล็บปิด แล้วมันเป็นซิกมาใช่ไหมครับแสดงว่าเราต้องเอาไปบวกกันบวกกับอะไรครับ บวกกับ n อันนี้ n เป็น2นะอันนี้ n เป็น3นะ n เป็น3เนี่ย3ลบ1ได้อะไรครับ3ลบ1ได้2เนาะ1ส่วน a 2นะครับแล้วก็ลบกับ1ส่วน3บวก1ได้4นะครับ a 4โอเคแล้วมันก็บวกต่อครับบวกต่ออ่ะน้องทำการบวกเลย1ส่วน a 3นะครับ อันนี้ n ด้วย4นะ4 4ลบ1เนี่ยได้3นะครับแล้วก็ลบกับอะไรครับ1ส่วน a 5นะโอเคเดี๋ยวพี่ขอเขียนสัก5พจน์นะถ้าเขียนสัก5พจน์เนี่ยน้องก็อาจจะรู้แล้วครับว่ามันสัมพันธ์ยังไง โอเคจากนั้นนะ มันก็บวกต่อครับบวกต่ออะไรน้องดูนะ a 1ในตัวหน้าเนี่ยมันคือ a 1ใช่ไหม a 1 a 2 a 3แล้วตัวที่มันลบด้วยเนี่ย มันจะมากกว่าตัวข้างหน้าเนี่ยอยู่2นะน้องดูนะ a 1ใช่ไหมมันมากกว่าอยู่2ก็เป็น a 3 a 2ใช่ไหมครับมันมากกว่าอยู่2ก็เป็น a 4 a 3ใช่ไหมมันมากกว่าอยู่2ก็เป็น a 5แสดงว่าอันนี้เนี่ยน้องก็หาความสัมพันธ์ได้แล้วว่ามันคืออะไร a 4นะ1ส่วน a 4ลบ1ส่วน a 6ถูกไหมครับ เอาไปอีกสักวงเล็บหนึ่งแล้วกัน ก็เป็นอะไรฮะ1ส่วน a 5นะครับแล้วก็ลบ1ส่วน a 7โอเค มา จากนั้นนะครับพี่จะทำการเอาวงเล็บออกครับ พี่จะทำการเอาวงเล็บออกนะพี่ขอลบเลย น้องลุยเนี่ยนะพี่ทำการเอาวงเล็บออกแล้วนะ โอเคปึ๊บปึ๊บ โอเคคืออันนี้เนี่ยมันก็บวกไปเรื่อยๆนะมันยังไม่จบนะครับมันก็บวกไปเรื่อยๆแต่พี่ขออนุญาตเขียนแค่5พจน์พอ บวกไปเรื่อยๆนะครับแล้วน้องเห็นอะไรไหมครับ a3 เนี่ย1ส่วน a3 เนี่ยมันสามารถตัดกับ1ส่วน a3 ตรงนี้ได้ครับอันนี้มันเป็นบวกอยู่นะ แล้วก็1ส่วน a4 เนี่ยลบ1ส่วน a4 เนี่ยมันสามารถตัดกับ1ส่วน a4 ได้นะครับแล้วก็ลบ1ส่วน a5 เนี่ยมันสามารถตัดกับ1ส่วน a5 ได้ แล้วน้องก็สังเกตน้องก็ต้องรู้แล้วว่าไอเนี่ยมันก็ต้องตัดกับตัวประมาณตรงนี้อีกนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เขียนต่อไปเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่มันตัดไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีแค่ตัวนี้ครับ1ส่วน a1 นะครับบวกกับ1ส่วน a2 ครับ มันก็เหลือแค่ตรงนี้เลย สรุปนะก็คือซิกมาตรงนี้เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นรูปนี้ครับ1ส่วน a1 นะครับบวกกับ1ส่วน a2 เห็นไหมครับแล้ว1ส่วน a1 เนี่ยมันคืออะไรโจทย์เขาบอกมาแล้วครับ1ส่วน a1 ก็คือ1ส่วน1ถูกไหมครับแล้วก็บวกกับ1ส่วน a2 ก็คืออะไร1ส่วน3นะน้องจับบวกกันนะ จับบวกกันเนี่ยก็เป็น3บวก1อันนี้คือ conjugate เข้าไปนะครับแล้วก็ส่วน3ก็เป็น4ส่วน3 4ส่วน3เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่24ครับซึ่งตรงกับช้อยข้อที่4นะ โอเคข้อนี้เนี่ยไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่า น้องต้องหัดสังเกตดีๆครับ หัดสังเกตแล้วก็พยายามเนี่ยคิดเลขให้น้อยที่สุด เห็นไหมครับ พี่คิดเลขแค่บรรทัดเดียวเอง เราก็ได้คำตอบเลยนะครับ สู้ๆนะครับ โอเค จบครับ